สำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเหมือนตรงความแบบการพูดจาอะไรเงี้ยแบบกวนประสาทอะไรประมาณนี้ใช่ครับส่วน look character ก็คล้ายๆกันครับแบบคล้ายๆเลย
อ่ะตกลงเหมือนหรือไม่เหมือน
ก็คล้ายๆคล้าย
อ่ะส่วนสำหรับเนนะครับเนว่าคล้ายเลยครับความแบบเดินเชิดเดินหยิ่งอย่างนี้ใช่แต่น้องเขาไม่ได้หยิ่งนะครับแต่แค่แบบการที่แบบน้องเขาหน้าหวานด้วยไงแล้วแบบเหมือนก็เป็นดาวอะดาวดูมันดีอย่างนี้
ๆอืม
คือต้องมาถามกับเราว่าทำไมเขาหน้าหวาน
ก็เราทำงานด้วยกันไงครับเขาเห็นแบบเห็น IG ผมบ่อยๆหรือ IG น้องอย่างเงี้ยจะอยู่ด้วยกันอย่างเช่นเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยพี่ๆแฟนคลับก็ถามว่าเอ้ยทำไมอยู่ด้วยกันตลอดเลยทำงานเขาทำงานทำงานเขาทำงานครับ
ใช่ครับ
มีอย่างอื่นแอบแฝง
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเนาะแบบคู่เราจะแบบไม่ชอบเปิดเผยครับชอบแอบแซบไม่ชอบเปิดเผยครับชอบแอบแซบ
แนะนำตัวสวัสดีแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ครับ 3 2 1
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเน็ตครับผม
ครับผมเจมส์ครับสวัสดีครับ
ครับ
จากซีรีส์อะไรครับ
อย่าเล่นกับอนนท์ไงก็พี่เจตคนกลางครับผมครับ
เจคนกลางใช่ครับผมแล้วก็เรื่องเซียนสับรางด้วยครับ
ใช่ครับผมก็ อย่าเล่นกับอนนท์กับพี่เจตรับบทเป็นคิงครับ
ครับผมรับบทเป็นเอื้อครับผม
แล้วเซียนสำรางคุณรับบทเป็นอะไรครับ
รับบทเป็นเฟยครับ
รับบทเป็นกัปตันนะครับ
ครับ
เล่นหลายเรื่องสับสนนะเนี่ย
ก็เอาอ่ะนิดนึงแต่ว่าความ
ก็ มีนิดนึงใช่ครับ
character ยังมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้างครับ
ใช่ครับผม
ใช่แต่อาจจะแบบเด็กกับโตมากกว่าครับ
อื
เรื่อง
ม
ใช่
ไหนที่แบบเป็นหลักของเราสองคน เรื่องหลักเออเรื่อง
อ่ะพี่เจกับอานนท์แล้วกัน
อ๋อใช่ครับผมเรื่องหลักจะเป็นอย่าเล่นกับอานนท์กับพี่เจตคนกลางครับใช่ครับ
อ่ะเล่านิดนึง character เป็นยังไงบ้าง
character ของเอื้อก็จะเป็นแบบว่าเอาง่ายคือแบบเหมือนเป็นดาวในออฟฟิศอะครับแบบ
เป็นดาวเป็นดาว
ใช่จะแบบก็จะมีความแบบ fierce ๆมีความแบบยิงๆแล้วก็แบบมีความเก่งแล้วก็มีความแบบพูดตรงไปตรงมากับสิ่งที่ตัวเองพูดอะไรประมาณนี้ครับผมอาคิงอะครับ
อืม อ๋อ จะเล่นแต่
เล่นไปเรื่อย
คิงครับคิงก็เป็นเหมือนกับเป็นเพย์บอยในออฟฟิศครับผมแล้วก็เป็นคนขี้แกล้งขี้แซวครับผมแล้วก็เป็นคนเจ้าชู้แต่พอเจอคุณเอื้อก็คือแบบอยากจะหยุด หยุดที่เธอหยุดที่เธอแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจหรอกครับเขาก็คิดว่าแบบเราแบบไม่จริงจังกับความรักแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราก็จะพยายามให้เขาเห็นนะสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะ
อืม
น่าสนใจครับตัวละครนี้
ทำนองนั้น
ตัวบทมันต้องน้อยใส่เขาขนาดไหนอ่ะ
ก็เอาตรงๆตัวบทอ่านแล้วเราเป็นคนไม่ได้แบบ ลวนลามหรือว่าบุกเขานะครับ
เออ
คนที่บุกอ่ะไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมพูดแค่นี้เดี๋ยว spoil
spoil ไปแล้ว
อ่ะ spoil แล้วเหรอไม่แต่คือมันก็เหมือนกับเขาเรียกไงอ่ะมันเป็นเหมือนกับมีเป็นคนให้เกียรติฝั่งนั้นอยู่เหมือนกันระดับหนึ่งเลยนะครับผมใช่ครับผม
ครับผม ทำนองนั้นครับ
แต่ละคนคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยตรงกับ character ไหมเหมือนหรือต่างยังไงอย่างเงี้ย
ถ้าสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเหมือนตรงความแบบการพูดจาอะไรเงี้ยแบบกวนประสาทอะไรประมาณนี้ใช่ครับส่วน look character ก็คล้ายๆกันครับแบบคล้ายๆเลย
อ่ะตกลงเหมือนหรือไม่เหมือน
ก็คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆใช่ครับ
คล้ายๆ อ่ะส่วนสำหรับเนนะครับเนว่าคล้ายเลยครับความแบบเดินเชิดเดินหยิ่งอย่างนี้ใช่แต่น้องเขาไม่ได้หยิ่งนะครับแต่แค่แบบการที่แบบน้องเขาหน้าหวานด้วยไงแล้วแบบเหมือนก็เป็นดาวอะดาวดูมันดีอย่างนี้
อื
หน้าหวานไงเพราะว่าเวลาเจอใครเขาบอกเอ้ยเนททำไมน้องเจมส์หน้าหวานจังเลยอย่างงี้น่ารักอย่างงี้เขาบอกเขาไม่ได้ผมนะเขาบอกมา
ใช่
แล้วทำไมคนอื่นต้องมาถามกับเราว่าทำไมเขาหน้าหวาน
ก็เราทำงานด้วยกันไงครับเขาเห็นแบบเห็น IG ผมบ่อยๆหรือ IG น้องอย่างเงี้ยจะอยู่ด้วยกันจะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยพี่ๆแฟนคลับก็ถามว่าเอ้ยทำไม อยู่ด้วยกันตลอดเลยทำงานเขาทำงานครับ
ใช่ครับทำงานครับทำงาน
ไม่มีอย่างอื่นแอบแฝง
ไม่มีครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีใช่ไม่มีครับ
เออเมื่อกี้พูดมาเยอะว่าคู่เราเนี่ยยังไงก็แซบ
ครับ อืม
เล่าให้ฟังนิดนึงมันจะแซบยังไง
ถ้าเผื่อตามเนื้อเรื่องก็มันจะเป็นแนวแบบว่า Friend with Benefit ครับผมใช่ครับผมเป็นแบบว่าเป็นความสัมพันธ์แบบกุ๊กกิ๊กอยู่ในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็มันไม่ได้มีแค่นั้นมันจะมีแบบมากกว่านั้นอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
แบบ ใช่ก็คือแบบคู่เราจะแบบไม่ชอบเปิดเผยครับชอบแอบแซบไม่ชอบเปิดเผยครับชอบแอบแซบ ใช่ผมรู้สึกว่าแบบในชีวิตปัจจุบันก็น่าจะมีคนแบบเจอประสบการณ์แบบนี้อยู่บ้างครับมันก็เลยเหมือนกับแบบความท้าทายเหมือนกันเนาะว่าแบบเออแบบมันมีความตื่นเต้นเราใจอย่างนี้แบบไม่อยากให้คนนี้ในออฟฟิศรู้อย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม อืมใช่ครับ
ใช่ก็จะแปลกจะแตกต่างกับคู่พี่เจตตรงที่แบบเขาเปิดเผยแต่พี่เจตไม่รู้
โอเคครับก็ประมาณนั้น
มีความกดดันไหมเพราะว่าแฟนนิยายก็เยอะพอสมควรใช่ไหม
<laughs> อืม
ก็ค่อนข้างที่จะกดดันมากๆใช่ครับผมก็เอาจริงๆแบบเราแบบพยายามที่จะปรับหลายๆอย่างมากแล้วก็แบบ
ใช่กดดันครับ
เราก็เวิร์กช็อปกันค่อนข้างที่จะก็หนักแบบทั้งเกี่ยวกับการปรับบุคลิกการพูดการสื่อต่างๆคือแบบแล้วอีกอย่างคือแบบการปรับลุคด้วยใช่ครับมันก็เลยหนัก
ใช่ครับ อย่างเช่นของเน็ตก็คือจะ กดดันในระดับหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับพี่คิงเขาจะแบบตัวใหญ่หุ่นซิกแพคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่ประมาณนั้น
ก็เหมือนกับก็กดดันตรงที่ว่าคือเราก็เล่นทุกวันนะครับเล่นให้ทันเปิดกล้องอย่างเงี้ยครับแล้วก็ character ของพวกเราต้องเล่นให้โตเนาะเพราะว่าตอนที่เราเล่นแล้วเหมือนกับพี่ชินบอกว่าเราเล่นเป็นเด็กไปเหมือนกับเวลาทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันดูแบบง้องแงง
ใช่ครับต้องเล่นให้โตใช่
ก็เลยต้องทำให้ดูโตขึ้นเหมือนกับวัยทำงานทะเลาะกันอย่างเงี้ยครับไม่ใช่เด็กน้อยทะเลาะกัน
อ่า อืมใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ครับผม
เราสองคนเนี่ยใครเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการ
อ๋อ
อ๋อถ้าเผื่อรุ่นพี่ก็น่าจะเป็นพี่ปะ
เออ ใช่ถ้าในรุ่นพี่น่าจะเป็นเนทครับเพราะว่าเนทเข้ามาตั้งแต่ตอน15เลยครับผมแต่ตอนนี้ก็24แล้วครับผมก็
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เกือบ10ปีแล้วแต่ว่าก็ผลงานก็ยังไม่ได้มีเยอะเพราะว่าเนทก็ไปเรียนเมืองนอกแล้วกลับมาก็เป็นผลงานแรกแรกๆเลยที่กลับมาเจอได้เหมือนกับมาเคาะสนิม
ใช่ครับ
acting อีกทีหนึ่งครับก็เหมือนกับเริ่มต้นกับน้องใหม่ด้วยกันเนี่ยแหละครับผมก็มีแหละแต่ว่าเนทจะแบบเข้าใจตรงกันที่แบบการทำงานเหมือนกับการทำงานในกองอะไรอย่างงี้มากกว่าครับก็แบบมีอะไรก็แนะนำน้องอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าการแสดงก็แบบไปด้วยกันเนี่ยแหละครับผม
อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้สนิทกันตั้งแต่แรกเลยปะเจอปุ๊บสนิทปั๊บเลยปะ
เอา จริงๆตอนแรกยังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นครับแต่แบบว่าพอเราแบบเรา แบบว่าเราต้องแบบเรามาเล่นซีรีส์ร่วมกันอะไรเงี้ยก็เลยแต่เราแบบไม่ได้มองกันว่าเรามาเจอกันเพราะว่างานอะไรเงี้ยแบบบางทีเวลาที่แบบเราไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะหาเวลาว่างแบบเออไปกินข้าวกันหรือว่าแบบไปเดินห้างไปอะไรเงี้ยแบบ
อืม
คือไม่อยากแบบจะให้แบบเราทั้งสองคน just แค่แบบว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยแต่อยากจะให้
อืม
just ว่าแบบเป็นพี่น้องแบบเป็นเพื่อนกันจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้แบบอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันมีความสุขอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
ใช่ประมาณนั้นฮะ
ใช่
ที่
เอาจริงๆตอนแรกได้รู้จักกันอะคิดว่าอีกคนเป็นแบบไหน
อ๋
เอาตอนยังไม่รู้จักก็ได้อะ
อ
อ่ะสำหรับเน็ตนะเน็ตเจอน้องเขาแรกน้องเขาเป็นคนพูดเยอะมาก
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้แบบพูดจนน่ารำคาญนะเป็นคนพูดเหมือนกับเป็นคนพูดเก่งพูด friendly อย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่แบบนิ่งๆเลยเงียบๆเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบขี้เขินขี้อายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนิ่งๆเงียบๆเลยแล้วพอไปไปมาๆนี่คือกลับเป็นเงียบแทนนี่พูดมากเองอย่างเงี้ย
<laughs>
เออก็งงเลยเองว่าเอ๊ะ
ใช่ครับ ไม่ไง
แล้วคุณไม่พูดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไงเพราะว่าแบบคุณพูดไปหมดแล้วไงเออผมก็จะได้แบบพักบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อนิ่งๆ ใช่เพราะเหมือนกับเด็กใหม่เด็กใหม่ดูมันดีอะครับเข้ามาแรกก็คือทุกคนเงียบหมดเลยยกเว้นคนนี้คนนี้แบบพูดเก่ง friendly มากทุกคนแต่พอตัดภาพปุ๊บคือคนอื่นพูดนำหมดเลย
ใช่
ใช่ก็ดูเป็นคนพูดน้อยเรียบร้อยไปเลยครับคนนี้
ใช่ครับไม่มันมีเหตุผลอยู่ก็เพราะว่าตอนแรกอะตอนที่เจอกันอะคือทุกคนเงียบหมดเลยแล้วแบบไม่หาเรื่องอะไรเลยคุยแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเราอยากจะแก้ไขสถานการณ์นะตรงนั้นให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่แบบว่าพอแบบผ่านๆมามันก็แบบมีการพัฒนามากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าเออ
อืม
ถ้าเผื่อแบบเขาพูดเยอะแล้วเราต้องกลายเป็นคนที่พูดน้อยเผื่อมันเหมือนแบบมันเป็นการแบบปรับ เปลี่ยนใช่ไปใช่ balance ใช่ครับ
balance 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 อ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพูดน้อย
โอเค <laughs> ครับผมก็ทำนองนั้น
ๆ ไม่ได้เลยครับพี่เฮ้ยแต่มันจะมีอันนึงที่แบบฝนเข็มอะที่เราไปไลฟ์
เออ
ฝนเข็ม
เงียบทั้งคู่
นี่คือเงียบทั้งผมเหมือนกับมีพี่แฟนคลับแบบ เหมือนกับโพสต์ทวิตว่าแบบเนี่ยเป็นภาพวิดีโอนะครับไม่ได้ภาพนิ่งแต่เน็ตแบบคือนิ่งเลยอะ เออแบบมีสมาธิจดจ่อแบบทุกอย่างเงียบหมดเลยครับ
ใช่ครับผม
จังหวะนิ่งก็นิ่ง
นิ่งครับ
ใช่ครับส่วนผมตอนที่เห็นพี่เนทครั้งแรกก็อย่างที่พี่เนทบอกครับผมเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วเป็นคนที่แบบเขินๆแต่ตัดภาพมาตอนนี้
ก็ยังเขินอยู่นะครับ
ยังเขินอยู่
เขินเขินนี่ครับใครจะไปชินแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับผมถ้าเบิดยังไม่เขินก็เนี่ยแหละ หนักขึ้นมาเลย
ด้านแล้วครับ
<laughs> ครับผมประมาณนั้นครับ
ครับ
แสดงว่าทุกวันเนี้ยเวลาซ้อมบทอะไรกันอย่างเงี้ยก็ยังเขินกันอยู่
เอาจริงๆมัน เขาว่ามันไม่ใช่คำว่าเขินแบบมันใช้คำว่าแบบบางจุดมันก็แบบมีความแบบว่าความเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อืม
ใช่แต่แบบว่าจริงๆในหน้าที่การงานก็ควรที่แบบเหมือนสวมหัวโขนอะเนาะเราก็ควรที่จะแบบ
อืม
ทำให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่สำหรับเนทเนทก็ยังเขินนะครับเพราะเนทเป็นคนที่แบบเนทเป็นคนเขินคนง่ายอยู่แล้วปกติแล้วแบบเวลามองมันก็ยังรู้สึกเขินอยู่บ้างเพราะเหมือนกับมันคือมันไม่ได้ไม่ชินแต่มันเหมือนกับว่า เวลาเรามองใครอะมันก็จะเขินปกติอยู่แล้วเป็นคนขี้อายโดยพื้นฐานไงครับ
อืม
ใช่ ถึงแม้จะดูไม่ขี้อายแต่ขี้อายนะครับ
จริงเหรอเนี่ย
<laughs> เออคิดอยู่ในใจว่านี่เหรอคนขี้อายจริงๆแต่พี่เป็นคนขี้อายจริงๆ
จริงเออ ครับผม
ใช่ครับ
มุมที่เราเซอร์ไพรส์หลังจากที่เรารู้จักกันแล้วมันเป็นมุมแบบไหน
มุมที่เราเซอร์ไพรส์หลังจากที่เรารู้จักกันใช่ไหมครับ
เขาดีน่ารักยังไงอะไร
อันนี้คือเซอร์ไพรส์ตรงที่แบบว่าพี่เนทเป็นคนที่ take care คนอื่นแบบจนแบบว่าบางทีก็ลืม take care ตัวเองอะไรเงี้ยแต่แบบก็รู้สึกแบบว่า บางแบบบางสิ่งที่เขาทำอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบก็รู้แบบก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเออถ้าเกิดเป็นเราอะไรเงี้ยเราก็คงจะเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่แบบเขาก็ทำโดยปกติทุกๆวันนี้ก็ยังทำอยู่ก็เลยแบบรู้สึกแบบเออมันเป็นข้อดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่จะบอกว่าสำคัญที่สุดก็คือคุณเจมส์นะเอาลงอืมใช่ถึงแม้เนจะเป็นคนขี้เนจะเป็นคนแคร์คนอื่นจริงๆครับแต่แบบ เวลา คือเนทอาจจะแคร์น้องมากที่สุดใช่อย่างเช่นน้องเขางอนอย่างเงี้ย
อืม
ผมโทรไปหาเขา12สายเพื่อง้ออ่ะเขายังไม่รับเลยพี่คิดดู
มันก็ผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้ว
ขี้งอน เดี๋ยวตัดภาพมาเป็นผมงอนง้อไอ้ยงอนบ้างนะเขาไม่โทรหรอกเออ
<laughs>
คนเรามันต่างกันเนาะพี่เนาะ
ไว้แบบการแบบแสดงออกมันต่างกันใช่แต่
อืม อ๋อ
ก็เหมือนกันแหละจริงใจอ่ะเออ
อืมได้ครับ
อ่าพี่ล่ะว่าไง
ก็เนทก็เซอร์ไพรส์น้องตรงที่ว่าน้องก็เป็นคน น้องก็เป็นคนน่ารักครับเออเป็นคนน่ารักเหมือนกับแบบ ก็อย่างที่บอกน้องเขาตอนแรกพูดเก่ง แล้วตอนหลังๆพูดน้อยจนทำให้รู้สึกว่าแบบเออก็เอ็นดูเขานะว่าแบบ เออจากเป็นคนที่แบบพูดเยอะทำไมพูดน้อยมันทำให้รู้สึกว่าแบบเราก็อยากแกล้งเขาในบางมุมแต่ก็อีกบางมุมเราก็กลัวเขาแบบเอองอนแบบน้อยแบบโกรธน้อยใจอย่างเงี้ยแต่ก็ถามเขาตรงๆนะว่าเอ้ยถ้าเราแกล้งเยอะไปอย่างเงี้ยเหมือนกับรวมหัวกับคนอื่นแกล้งเงี้ยจะโกรธจะงอนไหมเพราะว่าล่าสุดก็งอนไง แต่เขาบอกไม่กลัว นี่ก็เลยคุยกับยิมว่าโอเคได้เจอกัน <laughs> ก็เอ็นดูครับไม่ได้แกล้งคือเหมือนกับเราแกล้งเพื่อจะให้น้องสนิทกับคนอื่นด้วยเราก็ไม่อยากให้แบบอ่ะน้องแบบไม่สนิทกับคนอื่นอยากให้สนิทไปด้วยกันทุกคนอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
โอเค ประมาณนั้นครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะโดนแกล้งบ่อย
เอาจริงๆแบบรู้สึกชิลมากคือทุกคนแบบชอบวางภาพว่าแบบผมโกรธง่ายแต่จริงๆไม่จริงๆไม่ครับ
เดี๋ยวทุกคนก็รู้นะครับทุกคนอ่ะนี่อัดแล้วใช่ไหมอ่ะ ทุกคนเป็นพยานนะครับถ้าวันไหนที่เจมส์งอนเจมส์งอนอย่ามาว่าเนทกับคนอื่นนะครับผมเพราะว่าเราอยากพิสูจน์ว่าน้องเขาจะเป็นยังไง
เออ จริงๆประมาณนั้นครับประมาณ
ตัดกล้องไปร้องไห้นะ เออกำหมัดแล้วนะ
ไม่ไม่ใช่ชิวๆครับชิวๆชิวๆชิวๆ
ไม่ได้บูลลี่แต่แค่แบบเอ็นดูน้องไงครับ
ใช่ครับ ครับผมประมาณนั้น
อืม
เข้าวงการมาสักพักแล้วมีแฟนๆแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างแบบชินไหมหรือแบบเขินอยู่
ก็เอาจริงๆตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่า
อืม
เหมือนแบบเราต้องปรับตัวอะไรหลายๆอย่างครับเพราะว่าสมัยก่อนก็แบบก็มีบ้างแต่แบบน้อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า พอแบบมีเยอะมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแบบการ concentrate หรือว่าการทำอะไรแบบบางอย่างมันต้องแบบระมัดระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกดีครับที่แบบว่ามีคนชอบเรามากขึ้นมีคนคอย support เรามากขึ้นอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับส่วนของเน็ตก็ คือสมัยก่อนเนี่ยก็เคยเล่นหนังก็มีแฟนคลับใช่ไหมครับ แต่เนทรู้สึกว่ามัน ต่างกันนะไม่รู้ว่าเพราะวัยหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นมันไม่ได้เป็นซีรีส์วายด้วยมั้งครับมันก็จะมีแบบพี่ๆน้องๆอีกแบบหนึ่งกับซีรีส์อีกแบบหนึ่งก็เลยทำให้เน็ตเปิดโลกว่าแบบเออแบบดีใจครับที่แบบมีพี่ๆแฟนคลับมาคอย support หรือแบบ อย่างเช่นแบบคือเราอะ ต้องเรียนเต้นเรียนร้องเพลงเรียน
อ่า
acting อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็เหมือนกับอยากทำให้มันดีเพื่อที่จะแบบเออแบบเอ้ยเหมือนกับอยากให้แบบพี่ๆแฟนคลับแบบภูมิใจในตัวพวกเราว่าแบบเอ้ยเนี่ย main ฉันได้ร้องได้เต้นได้การแสดงนะอย่างเงี้ยเหมือนกับอยากให้มีผลงานให้เขาแบบชื่นชมอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจที่แบบเออพี่ๆเขาคอย support แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เรา แบบมีเขาเรียกอะไรทำมันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ครับ
คาดหวังให้แฟนๆให้ความรักกับซีรีส์ของพวกเราตัวละครของพวกเรายังไงบ้าง
อืม
ก็จริงๆก็อยากจะ ให้แบบว่า ยังไงดีอะครับอยากจะแบบให้ลองเปิดใจดูนะครับแล้วก็อยากจะ ให้แบบมีคำติชมได้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าแบบคำติชมของทุกคนจะสามารถแบบนำมาให้เราแบบพัฒแบบว่า
อืม
เติบโตขึ้นไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับเพราะเอาตรงๆทั้งติทั้งชมมาได้หมดเลยครับเพราะว่าเราก็อยากรู้ feedback อยู่เพราะเหมือนกับเอาตรงเน็ตกับเจมส์หรือ พี่ๆทุกคนน่ะ มั่นใจว่าแบบได้ส่องทวิตเตอร์ตลอดแน่นอนว่าแบบว่าพี่ๆแฟนคลับรู้สึกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เนาะเราก็อยากรู้ feedback ของแต่ละคนนะครับผม
อืม
ใช่ก็ยินดีครับ
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ
สุดท้ายให้บอกว่าเสน่ห์ของคู่เน็ตเจมส์เนี่ยเป็นยังไง
เสน่ห์เหรอ
นี่
น่าน่าจะเป็นคนที่ยิ้มเก่งครับพี่เป็นคนยิ้มแล้วดูแบบดูเปลี่ยนเป็นอีกคนอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนหน้านิ่งก็ดีแต่แบบตอนที่ยิ้มก็ดูเปลี่ยนไปอีกคนอะไรเงี้ย
อืม
แต่ยิ้มได้ยิ้ม <laughs> ประมาณนั้นครับผม
นะครับแต่ว่าของเนทก็รู้สึกว่าเนทกับเจมส์เป็นคู่ที่ ไม่รู้อ่ะคือเนทรู้สึกอย่างเนทก็แสดงอย่างนั้นนะครับผมก็ น้องเป็นคนน่ารักครับแล้วก็คนน่าจะตกหลุมรักน้องในความที่แบบน้องน่ารักหน้าหวานแบบความที่แบบเนี่ย ท่านั่งหรือแบบการเป็น queen ของเขาอะครับผมเนทว่าคนเขาน่าจะชอบน้องในแบบนี้แล้วก็ สำหรับเนทก็น่าจะเป็นคนที่แบบเนี่ยครับก็แบบคอยดูแลน้องคอยช่วยเหลือน้องแล้วก็คอย support น้องเนี่ยแหละครับผมก็ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้น ถ้าเป็นห่วงอะครับน่าจะเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับ การเจอคนที่ไม่ดี ซะมากกว่าเพราะว่าการที่แบบว่าคือเนี้ยคือแบบเจอมาเยอะมากคือคนที่ ทำตัวแบบว่าคือ ยังไงอะเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายเป็นคนที่แบบเปิดรับคนอื่นได้ง่ายแบบว่าอะไรเงี้ยมักจะเจอคนที่แบบ
อืม
เขาแบบว่าเป็น negative อะเออแบบค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็เลยจะเป็นห่วงเขาเรื่องแบบเกี่ยวกับความรู้สึกซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแบบเออถ้าเผื่อมีอะไรเราก็จะคุยกันทุกครั้งอะไรเงี้ย
อืม
แบบช่วยๆกันไปอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม ก็ส่วนนี้นะครับเป็นห่วงน้องเหรอครับเอาตรงก็ คือถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วงอยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นห่วงแบบชัดเจนเพราะว่าคือเราอ่ะก็คอยช่วยเหลือน้องตลอดอยู่แล้ว
อืม
เรารู้สึกว่าแบบเออถ้ามีอะไรน้องก็มาปรึกษาเราก็ช่วยเหลือน้องเขาหรือแบบเออให้คำปรึกษาน้องเขานี่ก็บอกตลอดว่าเออถ้ามีอะไรก็คุยกันได้นะอย่างเงี้ยเพราะแบบพร้อมช่วยเหลือแบบไปรับไปส่งเงี้ยก็ไปรับได้อยู่แล้วแค่บอกก็ไม่มีครั้งหนึ่งที่แบบ เมื่อวานก่อนมั้งที่แบบบอกว่าไปส่งไหม น้องเขาบอกว่างั้นแต่พี่เลยพี่เหนื่อยเงาอะส่งได้อยู่แล้วแต่เราแค่อยากรู้ว่าเขาอะอยากให้เราส่งไหมเออแค่นั้นเอง
อืม ไม่ไงคือแบบว่าแบบบางทีมันก็เกรงใจไงเพราะแบบว่ามันไปคนละที่กันไงแล้วอีกอย่างก็คือแบบ
ผมส่งคุณทุกรอบครับ
ไม่แบบ
คุณไม่ต้องเกรงใจเราผมยินดีผมเต็มใจไงอืมใช่ก็ไม่ได้มีไม่มีอะไรห่วงครับผมก็เพราะว่าแบบก็อยู่ตรงนี้ตลอดใช่ครับผม
โอเคครับได้ครับ
ขอบคุณครับ